สวัสดีครับ ผมนายณรงค์เดช ศรีอนุตนะครับ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะครับ วันนี้ผมมานำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ รายวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ โดยใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ผ่านสื่อ M-Learning นะครับ ของนักเรียนชั้น ปวช สอง นะครับ สาขาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะครับ มาดูครับวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งขึ้นมานะครับ ก็เพื่อหาประสิทธิภาพของบทเรียนคอมพิวเตอร์ผ่านสื่อ M-Learning นะครับ ในรายวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ ข้อสองนะครับ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะครับ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ผ่านสื่อ M-Learning นะครับ ในรายวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ อันนี้จะเป็นกรอบแนวคิดนะครับ ที่เราได้ตั้งขึ้นมานะครับ ตัวแปรต้นของเรานะครับ ก็คือนะครับ บทเรียนผ่านสื่อ M-Learning นะครับ วิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ ส่วนตัวแปรตามนะครับ จะเป็นนะครับ ข้อแรกเลยคือหนึ่งเลยประสิทธิภาพของบทเรียนนะครับ คอมพิวเตอร์ผ่าน M-Learning นะครับ ในรายวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ ข้อสองนะครับ จะเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนนะครับ หลังการเรียนรู้จากบทเรียนคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านสื่อ M-Learning นะครับ มาดูกลุ่มประชากรแล้วก็กลุ่มตัวอย่างนะครับ กลุ่มประชากรนะครับ เราใช้เป็นนักเรียนนะครับ ชั้น ปวช สอง นะครับ กลุ่ม A นะครับ สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะครับ จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะครับ แต่เราจะสุ่มตัวอย่างนะครับ แบบเจาะจงออกมาเพียงหนึ่งห้องนะครับ ก็คือเราได้ห้อง สองทับเก้า นะครับ กลุ่ม A นะฮะ สาขาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะครับ มาจำนวนหนึ่งห้องนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบ คนนั่นเองนะครับ มาดูตารางวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ จากตารางที่หนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะจะแสดงผลการหาประสิทธิภาพนะฮะ บทเรียนผ่านสื่อ M-Learning นะครับ วิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะครับ ซึ่งจำนวนคนก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่สิบ คนนะครับ คะแนนที่เราตั้งไว้นะครับ เป็นคะแนนเต็มก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนเต็มนะครับ ซึ่งคะแนนระหว่างเรียนนะครับ นักเรียนสามารถทำได้นะครับ อยู่ที่ สิบหก จุดศูนย์สาม นะครับซึ่งตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ แปดสิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านขวานะครับ จะเป็นคะแนนแบบทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนนะครับ คะแนนเต็ม ยี่สิบ คะแนนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งค่าเฉลี่ยที่ นักเรียนทำได้ตรงนี้ก็คือจะอยู่ที่ สิบหกจุดสามแปด นะครับหรือถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็จะได้อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม ตารางที่สองนี้นะครับตารางที่สองจะเป็นเรื่องของ ผลการเปรียบเทียบนะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะครับหลังเรียนนะกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบซึ่งเราได้ตั้งเกณฑ์ตรงนี้ไว้ที่นะครับคะแนนเต็มทั้งหมดยี่สิบคะแนนนะฮะนักเรียนจะต้องทำได้อย่างน้อยนะครับ ร้อยละเจ็ดสิบก็คือสิบสี่คะแนนนะครับจากคะแนนเต็มยี่สิบคะแนนนะครับซึ่งกลุ่มตัวอย่างของเราก็สามารถทำได้อยู่ที่ สิบหกจุดสามแปด นะครับซึ่งถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาก็คือ แปดสิบเอ็ด จุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ในระดับคะแนนเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ นะซึ่งตรงนี้จะมีนัยสำคัญนะครับทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์ห้านั่นเองนะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับผลการวิจัยพบว่านะครับ บทเรียนนะครับผ่านสื่อ M-Learning นะครับวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยของนักเรียนนะครับชั้นปีที่สองห้องเก้านะครับสาขาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะมีประสิทธิภาพเท่ากับ แปดสิบจุดหนึ่งสาม นะครับอันนี้คือระหว่างเรียนนะครับนะแล้วก็หลังเรียนจะเป็น แปดสิบเอ็ดจุดแปดแปด ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ที่เราได้ตั้งไว้ก็คือนะฮะระหว่างเรียน แปดสิบ นะครับ และหลังเรียน แปดสิบ นะครับ นะ สรุปได้ว่านะครับในการเรียนรายวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะฮะด้วยบทเรียนผ่านสื่อ M-Learning นะครับ ของกลุ่มตัวอย่างนะครับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับหลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์ระดับคะแนนนะครับเฉลี่ยร้อยละเจ็ดสิบซึ่งตรงกับเกณฑ์ที่เราได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะ สำหรับผมเองนะครับก็ต้องขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ